เป็นสินค้าพื้นบ้านเฮา
สินค้าพื้นบ้านอันนี้มะขามเปียก
แมนขี้เหล็กปลาแก้ว
เขาใส่ต้มปูต้มปลา
ไข่มดแดง
ไข่มดแดงปลาแก้ว
ร้อยเนื้อเก้าสิบบาทอันนี้สี่สิบบาท
จานละสี่สิบมาทุกนัดเลยบ่ครับ
แมนจ้ะ
อันนี้สุดละเท่าไหร่เจ๊
สิบบาท
สิบบาทนะครับ นี่มายังครับนี่
ลูกตะลิงปิง
ตะลิงปิง กีฬาหน่อยไข่มดแดงกล่องละกี่บาท
บอกค่อยแม่
กล่องละสามบาท ไข่มดแดง
อันนี้หกสิบอันนี้
ต้นต้นละเท่าไหร่ครับ
บะฮุ่งแขกดำเตี้ยค่ะต้นละสิบห้าบาท
ต้นละสิบห้าบาท
อันนี้
บาททุกรายการนะสิบบาททุกรายการนะจะเป็นปากกาหนึ่ง
โอ้มีอย่างเนี้ยเหรอต้นนี้
เป็นสองสิบบาท
เป็นสินค้าพื้นบ้านเฮา
สินค้าพื้นบ้านอันนี้มะขามเปียก
แมนขี้เหล็กปลาแก้ว
เขาใส่ต้มปูต้มปลา
ไข่มดแดงแล้ว
ไข่มดแดงปลาแก้ว
ร้อยเนื้อเก้าสิบบาทอันนี้สี่สิบบาท
จานละสี่สิบมาทุกนัดเลยบ่ครับ
แมนจ้ะ
นี่ขี้เหล็กต้มแล้ว นี่ว่าไอ้ขี้เหล็ก
จ้ะขี้เหล็กจ้า
อันนี้ผักขา
แกงใส่กัน
เนาะ
มาจากไหน
แต่นะก็ราคาสิบบาทเลยแต่นะเยียวชาผม
เป็นสินค้าพื้นบ้านนะครับทางนี้ แมงกับเตา
ไปสวนเองนี่นี่นี่บอก
โอ้ยบางหอยยังคือหัวใหญ่เนี่ย
หอยเชอรี่เอาใหญ่ๆมัน
หัวเชอรี่
เอาแต่ใหญ่
กระปูต้ม กระปูหนึ่ง กระปูหนึ่ง
ปูดอง
ปูดอง
ใหญ่เลยแต่นะก็ราคา
บักนี้
แต่นะสิบบาททุกรายการเลยแต่นะ
นี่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 อีแม่ปลูกอยู่บ่บัก
จ้าปลูกอยู่บ้านจ้ากระเจี๊ยบจ้ะ
บักบักกระเจี๊ยบ
กระเจี๊ยบ
บัก นี่ไม่เจ้าตะวันไม่สอน พริกบักมะละ
จอมไปจอม
ปี นี่ผักยังของเพื่อนนี่ผัก
สิบบาท
ผักนอก
ทุกรายการนะ
ผักกระแยะบัวบักเขือเทศนี่สินค้าพื้นบ้าน
รองเท้าเด็กรองเท้าผู้ใหญ่
เอาไปแกงเอาไปเฮ็ดกับเขาได้
ก็ราคาสิบบาทเลยแต่นะ สิบบาททุกรายการนะจะเป็นเสื้อของ
นี่เป็นโซนของผลไม้แล้วนะครับอยู่ข้างหน้านะครับ
เลยแต่นะเสื้อของ
อยู่ข้างหน้าก็จะเป็นร้านป๊อปคอร์น นี่โอ้ ผลิตใหม่ๆสดๆ นางเล็ดยี่สิบห้าบาทป๊อปคอร์นก็ยี่สิบห้า โซนของผลไม้นะครับ สาลี่ลูกละสิบบาท บักแอปเปิลหน่วยละสิบ โอ้บักบักนั่นนี่ บักบักป้างเลยบอก
มายงชิดค่ะ
มายงชิดโอ้ย ก็จะบักป้าง โลละเจ็ดสิบ สดๆเลยไปกำลังเขียวๆ บักลิ้นจีบักสมบักม่วง เต็มเลยครับท่านนี่ คนมุงแห้ง นี่คือโซนที่ แต่ว่าไฮไลท์ของตลาดนัดวันศุกร์ก็คือผลไม้ผลไม้สดสด
โลหกขีดเอาสามสิบนะครับพี่เอาสองโลถ้าสามสิบสี่สิบบาทครับ ครับ ครับผม สวัสดีครับ
<laughs> มาอีกแล้ว
พ่อค่ะกิโลเท่าไหร่ โลละยี่สิบห้าครับ
บักม่วงโลละยี่สิบห้า บักส้มก็ยี่สิบห้าคือกันเอ้ยบักละมุดนี่นี่ โลละยี่สิบห้า ละมุดก็ยี่สิบห้า ละมุดบักส้ม
นี่ครับ
ส่วนของผลไม้ บักลำไยโลห้าสิบ
ไม่ไหวครับนี่
บักม่วงอันนี้ก็โลละยี่สิบห้า
ว่าอยู่จะของ
มาคัน โลละสามหาเลย
อันนี้เอาเท่าไหร่คะนี่
ทางนี้ก็จะเป็นโอ้หอมแดงทั้งคุณนะครับ ปลาแก้ว บักอื้อ โอ้ได้สอบอียังนี่
สอบสอบสอบมันครับลูกพี่สอบมัน
มันเอานี่มันโลละสิบห้า
อ่า
มากบ่มือต่อ
ใกล้
นี่
ใกล้สิเขาจะเริ่มแล้วบ่ยันนี่
ใกล้แล้วใกล้แล้วครับ
จะมันนานเนาะไอ้นี่
ใกล้สิขาดแล้ว
เออ
มันคือตัวมันอย่างนี้
มันม่วงค่ะ
มันม่วง มันม่วงไทยมาเป็นมันม่วงญี่ปุ่นเลยนะ
จ้าม่วงม่วง
ม่วงม่วงไทยเฮานี่
ม่วงไทยม่วงไทยนะครับโลละสิบห้าบาท
ก็ได้ใส่อยู่ได้เนาะถ้ามี
เมียนะครับ
ตามเดียวนี่ กำหนดเอาเลยนะสนามนี่ เดี๋ยวจะบาทกำหนดเอาเลย
ตัวดินโลละสี่สิบ อุ้ยหน่วยใหญ่ไง
เป็นไร
ม่วง คนละล้านนะครับคนละล้านคนละฟังคนละฟัง หมักซีดาโลละห้าสิบไลเมล็ด ขามป้อมแอปเปิ้ลโอ้ยคุณคึกคักนะครับ นี่คือบรรยากาศตอนเช้าๆนะครับประมาณตอนนี้ประมาณครับ แปดโมงห้าสิบห้านะครับแปดโมงห้าสิบห้าคนเริ่มมาหลายแล้วนะครับ คนเริ่มทยอยมาแบบคึกคักแล้วนะครับ ตลาดนัดวันศุกร์จังหวัดศรีสะเกษ
ก็ได้ปะโอ้ย ก็ธรรมดาขี้ดินมันก็ต้องไปหากันมั่งไปมาหา
หน่อไม้บักบัวบักนาว นี่มายังครับนี่
ลูกตะลิงปิง
ตะลิงปิง
จนโอ้ยป่าเลย
อันนี้สุดละเท่าไหร่เจ๊
สิบบาท
สิบบาทนะครับเมียง
อะไรละบาท
มีเมียงมีปลาจอม กุ้งจอมบ่นะ ทุกอย่างปลาทูเข่ง ไข่เป็ด สมา
เป๊กให้ป้ามาก
สมพักเสียน
สิบบาท
สิบบาท
จ้ะ
มีเบียร์บักพีพร้อม
มีเบิด
อย่างผักเลยตอนนี้
เอาอย่างนี้
เบี้ยบักฮุ้งเนี่ยต้นต้นละเท่าไหร่ครับ
บักฮุ้งแขกดำเตี้ยค่ะต้นละสิบห้าบาท
ต้นละสิบห้าบาท
อันนี้อย่างนี้อันนั้นมันแกมมาเป็นบักพริก
บักพีอันนี้ดอกแค่
อันนี้แค่ขาวเตี้ย
แค่ขาวเตี้ย สิบห้าบาท
สิบห้าบาทค่ะ
ต้นละ
ไม่ได้ขายแพงค่ะ
โอ้
ว่าเฮ็ดได้ใหญ่อยู่ อันนี้สามสิบค่ะ
ไปเสือราชภัฏศรีสะเกษครับ
นุ่งเสือลูกสาว
นั่น
เอาไว้มันบ่มีคนนุ่ง
ผมนึกว่าจะเป็นอาจารย์สอนเหรอล่ะมาขาย
อาจารย์กับเบื้องหน้าอาจารย์เนี่ย หน้ามันบ่เป็นอาจารย์
หยอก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  หมากกล้วยนะครับมะเขือ กีฬาหน่อยไข่มดแดงกล้องละกี่บาท
บอกค่อยแม่
กล้องละสามบาท ไข่มดแดง
อันนี้หกสิบอันนี้เจ็ดสิบ
โอ้โห
ใส่น้ำปลาเด็กเนี่ย
เอาไปเรียบร้อยเลยคือ อยู่หมองนี้หมองเดียวไป
ขอน้ำปลาแดกไปเนี่ย
ปล่อยไปอันนี้ได้เลย เอาโซนนี้ครับ ที่ที่เก้าบาทครับ โอ้โหชมพู่ แปดสิบ
ส้มหาสิบแม่เนาะ
ยี่สิบห้าบาทบักสมซ้ายน้ำเหย คึกคักมากๆโอ้บักโม่ นี่คือโซนของผลไม้นะครับสีคึกคักตลอดทุกนัดนะครับ ตลาดนัดนี่นะครับจะมี วันศุกร์แล้วก็วันจันทร์นะครับตลาดนัดวันศุกร์แล้วก็วันจันทร์ใกล้ๆครับซุ่นเฮงพลาซ่าจังหวัดศรีสะเกษนะครับ พี่น้องผู้ใดอยู่ใกล้ๆก็เข้ามาเด้อนะครับ ก็เข้ามานะครับ โอ้ท่านี้มีข้าวเมา ข้าวเมามะพร้าวอ่อน โอ้เป็นแกงแบบอันนี้อันนี้จะเป็นแกง ผักรวม แกงแบบสดๆ
แกงสดๆเลยนะจ๊ะ
นี่
แซ่บๆนัวๆจ้า
นี่
มาเลยค่ะนี่ ข้าวเม่าก็มีนะคะพวกตำมีหมดเลยค่ะ
เป็นผักรวมเป็นเห็ดครับ มีตำมีอย่างพร้อม
จ้ะตำบักกล้วยตำผลไม้รวม
จัดไว้แล้วล่ะตำเมียผมจัดไว้แล้ว ตลาดนัดวันศุกร์นะครับ คนเริ่มหลายแล้วโอ้โหย
ครับเนี่ยเม็ดเม็ดเล็กแต่กินดีผมรับประกันแล้วนี่แล้วแห้งด้วย
บักขนุนแพ็คละยี่สิบห้า แล้วก็จะเป็น ขนมปัง ชิ้นละสิบห้าบาทโอ้ยไปจะกินของเราเด้อ
ค่ะแม่ค่ะ
เอ็น เค โดนัท นี่
ค่ะสวยค่ะ
ได้นะครับ